KW Spotlight Insights for Food Processing Excellence สำหรับใครที่มองหาโซลูชันการปั้น และขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ที่รวดเร็ว แม่นยำ พร้อมรองรับการผลิตทั้งแบบมีไส้และไม่มีไส้ KW Spotlight episode นี้ขอแนะนำ VEMAG Ball Control BC237 อุปกรณ์ต่อพ่วงสำหรับเครื่องบรรจุสุญญากาศของ VEMAG โดยเฉพาะรุ่น HP และ DP Series ที่ออกแบบมาเพื่อการปั้น เช่น ลูกชิ้น คร็อกเก้ หรือผลิตภัณฑ์ Convenience Food อื่น ๆ BC237 ไม่ได้เพียงแต่เพิ่มปริมาณการผลิต แต่ยังให้คุณเลือกจำนวนเลน ความเร็ว น้ำหนัก และขนาดที่เหมาะสมที่สุดกับลายของคุณ ตั้งแต่ 1 ถึง 120 กรัม และเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 ถึง 60 มิลลิเมตร จุดเด่นของ BC237 คือระบบแผ่นเจาะรูที่เลื่อนกลับไปมา ช่วยสร้างชิ้นงานที่ประณีตเหมือนปั้นด้วยมือ แต่เหนือกว่าด้วยความเร็วและความแม่นยำระดับอุตสาหกรรม ปรับแม่พิมพ์ได้ไวโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ ประหยัดเวลาและง่ายต่อการถอดล้าง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับธุรกิจขนาดเล็กจนถึงขนาดกลาง BC237 สามารถผลิตต่อเนื่องได้อย่างแม่นยำด้วยระบบ Servo Drive ขึ้นรูปสินค้าได้อย่างสมบูรณ์ เพิ่มระยะการตัดให้เหลื่อมกันมากขึ้น ด้วยการตัดแบบ overcut ช่วยให้ทุกชิ้นมีรูปทรงสมบูรณ์ ควบคุมน้ำหนักได้แม่นยำ อีกทั้งยังผลิตสินค้าได้หลากหลาย ทั้งแบบกลม แท่ง เบอร์เกอร์ หรือสอดไส้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องไส้ทะลัก หรือรูปทรงผิดเพี้ยน ไส้ปิดเนียนทุกชิ้น ที่สำคัญใช้งานง่ายผ่านหน้าจอสัมผัส และรองรับหลายภาษา หากวันนี้การปั้นหรือขึ้นรูปสินค้าของคุณยังคุมขนาดไม่แม่น เร็วไม่เพียงพอ หรือเปลี่ยนรูปแบบยุ่งยาก VEMAG Ball Control BC237 คือคำตอบที่จะช่วยยกระดับมาตรฐานการผลิต สร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจของคุณ และคุ้มค่าการลงทุนอย่างแน่นอน มาเช็คให้มั่นใจว่าอุปกรณ์นี้ตอบโจทย์ผลิตภัณฑ์ของคุณหรือไม่ ปรึกษาทีม KW และนัดทดลองใช้งานได้ฟรี ติดตามนวัตกรรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจได้ในตอนต่อไปที่ KW Spotlight